สวัสดีครับ FC ทุกคนเปิดหัวเดือนใหม่มาก็สดชื่นกันไปกับตัวเด่นตัวเต็งตัว VIP อย่างทางด้าน New York Liberty ก็สามารถไล่ต้อนไล่อัดทางด้าน Connecticut Sun ไปได้แบบขาดลอยไม่รู้จะขาดยังไง ไม่หนำซ้ำครับ สเต็ปภายในครอบครัว ใครที่อยู่ในกลุ่มของไผ่ทรีพ้อยต์ก็สดชื่นไปนะครับ เกือบนะครับ เกือบจะหลับแต่กลับมาได้นะครับ ทางด้านให้ไปมองล่างๆ Golden State ผู้หญิง อีกหนึ่งคู่ที่ให้ไปครับลาสเวกัส 3.5 ก็ชนะได้ 5 แต้ม ความห่าง 5 แต้มครับ แล้วก็นิวยอร์กลิเบอร์ตี้ครับ ขอแสดงความยินดีกับใครที่ไปตามแนวทางด้วยแล้วกันนะครับ ไม่หนำซ้ำนะฟุตบอลภายในครอบครัวเมื่อวานนี้ก็ยังแตกอีก มาอยู่ในครอบครัวไผ่ทรีพ้อยต์ได้ทั้งบอลได้ทั้งบาสเกตบอล ไม่อยากพลาดแนวทางบาสและบอลนะครับ ลองเปิดใจเข้ามา ลองมาสัมผัสกับแนวทางที่ไผ่ทรีพ้อยต์ได้คิดวิเคราะห์แยกแยะออกมาให้ในแต่ละวัน ปัดขวาตั้งโปรไฟล์มันจะมีทางเข้าครอบครัวอยู่ หรือแอดไลน์มาที่ @ppoland แล้วก็ AI7 สำหรับวันนี้ครับบาสเกตบอลเนี่ย ของ NBA ก็ดีหรือว่า WNBA ก็ดีครับ ไม่มีทำการแข่งขัน วันนี้มี 1 คู่ที่คิดว่าน่าจะทำกำไรให้กับ FC หน้าช่องผมได้ จะเป็นคู่ไหนมาตามรับชมแล้วฟังกันในคลิปกันได้เลยครับ คู่นี้ครับมากันที่บาสเกตบอลรอบเพย์ออฟทางด้านประเทศสเปน เป็นอันดับ 2 ของตารางเจอกับอันดับ 7 ของตารางบาเลนเซียบาสเกตวันนี้ครับต้องเปิดบ้านรับการเยือนทีมอันดับ 7 อย่าง CB แกนคานาเรีย ผลงานตลอดที่ผ่านมา 10 เกมหลังสุดที่เจอกันมาต้องบอกว่าเป็นทางด้าน CB คานาเรียเนี่ยทำผลงานได้ดีกว่านะครับ ชนะไป 7 และแพ้ไป 3 เกมพูดง่ายๆว่า head to head เนี่ยดีกว่า แต่ในช่วงหลังๆบาเลนเซียบาสเกตเริ่มมีผลงานที่ดี ผู้เล่นที่สะสมมาเริ่มพัฒนาฝีมือขึ้นมาทำให้ในปีนี้ผลงานจบอันดับ 2 ของลีกได้ เป็นรองแค่เรอัลมาดริดเท่านั้นเอง วันนี้เลทเปิดมาอาจจะดูแพงกันหนึ่ง8 แต้ม 8.5 ก็ถือว่าแหมน่ารักน่าลุ้นทั้งต่อและรองเนี่ยมีโอกาสใกล้เคียงและเบียดเสียดกันมากที่สุด ด้วยฟอร์มการเล่นของทางด้านเจ้าบ้านก็ดีครับ อันดับ 2 ของตารางในปีนี้ ส่วนทางด้านทีมเยือนเองก็ไม่ได้แย่ขนาดที่จะแพ้แบบขาดกระจุยขนาดนั้น แต่คู่นี้ผมเนี่ยเคยได้สัมผัส เคยได้ดูการเล่นของบาเลนเซียบาสเกตผมไปบาเลนเซียบาสเกตยามใดเนี่ย happy ซะเป็นส่วนใหญ่ หมายถึงว่าให้ไปมองเรื่องราวของการที่มองแบบบนลิฟต์ดาดฟ้าเลยแบบบนๆเลยเนี่ยจะสดชื่น happy เพราะว่าบาสเกตบอลของบาเลนเซียเองเนี่ยมันเป็นบาสสไตล์ที่ค่อนข้างเล่นเร็ว และจังหวะ fast break เนี่ยทำได้อย่างค่อนข้างดี rate สูงต่ำนะครับ วันนี้เปิดมา 174.5 ก็คิดว่าทั้ง 2 ทีมนะครับน่าจะผลิตสกอร์รวมกันได้มากกว่า 175 ก็ขอให้มองบนๆแล้วกันครับคู่นี้เอาฝากกัน 1 คู่บาสมันน้อยแต่ผมอยากให้มัน 100% คอบาสไม่ควรพลาดถึงแม้ว่าจะไม่มีบาสผู้หญิงบาสผู้ชาย NBA เนี่ยผมก็จะหยิบยื่นบาสอื่นๆจากทั่วทุกมุมโลกมาฝาก FC ทุกท่านอยู่แล้วไม่ต้องเป็นห่วงคอบาสไม่ควรพลาดสำหรับพี่นะครับที่ตามผมในวันนี้นะกับแนวทางบาสสูงบาเลเซียบาสเกตก็ขอให้พี่ๆทุกคนโชคดีทันเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ